สิบตำรวจตรีวาทินเก่งวาทีนำหล่อนเข้าไปในศาลาริมทางด้วยความนึกคิดของคนที่เปี่ยมล้นอยู่ได้โลกี เขาหวังว่าวิภากุหลาบดอกงามในสวนเปลี่ยวกลางราตรีที่มีหยาดฝนกระหน่ำสายฟ้าแลบแปลบคระนองคือดอกไม้ที่จะต้องถูกเขาขยี้เชยชมดมเล่น ไม่นึกฝันเหมือนกันว่าจะได้ลาภจากสัตว์สองเท้า แต่ให้ลงแดงไปเดี๋ยวนั้น หมู่วาทินชาแปลบเข้าไปในหัวใจในระยะที่เหยียบพื้นศาลาเพียงก้าวเดียวเท่านั้นกลางศาลาปรากฏมีหมาดำตัวหนึ่งนอนอยู่ หมาตัวนั้นขนาดตุ่มมังกร ขนแข็งหางยาวตกลงไปยังมุมศาลาอีกด้านหนึ่ง หมาดำโย่งตัวหนึ่งลุกขึ้นเมื่อได้ยินเสียงคนเดินขึ้นมาบนศาลา คุณพระช่วย หมู่วาทินร้องด้วยเสียงอันแหบแห้ง หมาผีนรกอะไรกันตัวใหญ่ขนาดนั้น หัวหมาใหญ่ขนาดชามอ่างแยกเขี้ยวขาวงง ดวงตาสองดวงใหญ่ขนาดลูกไข่ห่านจ้องมองวาทินราวกับจะกินเลือดกินเนื้อหนำซ้ำยังโก่งคอหอนมองเห็นลิ้นสีดำยาวเหยียด ตัวของมันสูงขึ้นสูงขึ้นจนสันหลังเกือบจะติดกันกับจั่วศาลา รู้สึกขนหัวลุก ถอยกรูดจนชิดลูกกรงอีกด้านหนึ่ง รอบๆศาลานั้นฝนสาดจักจักและสายฟ้าก็ยังคงแลบปลาบปลาบรัวกระหึ่มเหมือนกองเพลเวลานี้เสียงนั้นมันสะเทือนเข้าไปในอก หมู่วาทินสั่นเทาไปทางร่างพนมมือท่วมหัว ผี เขาร้องพร้อมกับหันไปทางวิภาแต่ว่าหญิงสาวทำให้เขาเกือบจะสิ้นสติลงในบัดดลเพราะว่าใบหน้าของวิภาในขณะนี้ มันเหมือนกันกับใบหน้าของยายแก่จมูกงุ้มปากฉีกจนแลเห็นเหงือกและมุมปากเฉียงแตกระแหงเป็นเส้นเหมือนกันกับเส้นด้ายมาวางแปะไว้เป็นแพยาวขึ้นไปจนจรดลูกตาที่กว้างใหญ่กลวงโบ แฮ่ วาทิน วาทินจ๋า แฮ่ เสียงเครือๆเช่นเดียวกันกับเสียงยายแก่กำลังหนาวสั่นหมาดำตัวใหญ่มาเมื่อมชันตัวอยู่มุมศาลาหอนสะท้านขึ้นมาอีก ดูนี่แน่วาทิน ดูสิ <laughs> ยายแก่พูดพร้อมกับอ้าปากพงาบพงาบ วาทินไม่อยากมองไปเลยแต่ก็อดไม่ได้เมื่อมองไปเขาก็ถึงกับเบิกตากว้างแทบถลนขาแข็งตัวแข็งพูดอะไรไม่ออก ภาพของยายแก่เวลานี้ไม่มีสิ่งใดห่อหุ้มหน้าอกคงปล่อยให้หย่อนยานเทิบทาบแล้วยายแก่ก็หัวเราะฟังเสียงเยือกเย็น เสียงหัวเราะของยายแก่นั้นทะลุเข้าไปถึงขั้วตับขั้วปอด ระหว่างที่ผีหัวเราะอยู่นั้น มือสองข้างฉีกอกที่มีนมยานสองเต้าห้อยอยู่ และอกนั้นก็แหกกว้าง มองเห็นโครงกระดูกตับไตปอดที่ขดเอาไว้เป็นขดเป็นขด แล้วก็ไส้ที่พุงโป่งอย่างน่าเกลียดน่ากลัว ลิ้นของยายแก่แลบตวัดยาวเฉียดเฉียวใบหน้าหมู่วาทิน ที่ขณะนี้เขาเองก็ลู่จนตะแคงอยู่มุมศาลา ไปที่ชอบที่ชอบเถอะวิภา ข้าไม่ได้ชื่อวิภา <laughs> ข้าชื่อจำปี <laughs> หมู่ร้องเสียงหลงพอได้ยินชื่อผีบอก โอ้ทำไมเอ็งไม่ไปผุดไปเกิดวะ จะเกิดได้ยังไงล่ะไอ้ทิน มึงทำกับกูไว้แสบเหลือเกิน ข้า ข้าไม่ได้ทำอะไรเอง หมวดนุ้ยต่างหากล่ะ หมวดนุ้ยเป็นคนทำ หมวดนุ้ยเขาเชื่อเองยุ เขาก็เลยให้เมียเขานัดข้าไปอีก แล้วเขาก็ยิงข้าทิ้ง ความจริง ถ้าเองไม่ไปยุมัน ก็คงไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นหรอก เออเอาล่ะข้าข้าจะทำบุญทำทานไปให้เองนะ ข้ากลัวว่าเองจะตายซะก่อนนะสิ <laughs> ผีนอกป่าช้ายื่นมือยาวเหยียดออกมาทั้งสองข้าง มือที่ประกอบขึ้นด้วยนิ้วแข็งๆยาวๆ มันเป็นกระดูก แล้วก็หักได้เป็นข้อเป็นข้อ สายไปสายมา จนถึงก้านคอตะครุบหมับเข้า โอ๊ย จำปี ข้ากลัวเองแล้วจำปี หมู่วาทินดิ้นรนสุดแรง ดิ้นรนเพื่อการอยู่รอดของชีวิตครั้งสุดท้าย มันดิ้นฟัดดิ้นเหวี่ยงตัวเองอย่างน่ากลัว จนกระทั่งหลุดตูมลงไปจากศาลา น้ำในท้องร่องแตกกระจาย มันรู้ว่ามันหล่นลงไปในท้องร่อง นับได้ว่าสติของหมู่วาทินยังดีอยู่ ที่อุตส่าห์ตะเกียกตะกายขึ้นมาจากท้องร่องจนได้ และออกวิ่งอย่างไม่คิดชีวิต วิ่งไปเบื้องหน้า วิ่งไปให้พ้นจากศาลามรณะ มันคล้ายๆกันกับว่าเบื้องหลังมือผีนรกยังคงเอื้อมตามมา และเสียงหมาดำตัวใหญ่ขนาดควายป่ายังคงเห่าหอนกันโชก เสียงหัวเราะของยายแก่ที่วังเวงแทะลึกลงไปถึงกระดูกยังคงกังวานตามมาทุกระยะ แต่เสียงฟ้าคะนองและหยาดฝนนั้นได้หยุดลงแล้ว ใบไม้ใบหญ้าเริ่มเกียจคร้านที่จะเขย่าตัว คงได้ยินแต่เสียงพระสวดมนต์ทำวัดเช้าดังแผ่วๆ ชวนวิเวกวังเวงจากอุโบสถวัดบางเสาธง หมู่วาทินวิ่งส่งเดชไปอย่างสเปะสปะ แต่ว่าจนมาถึงบ้านพักตำรวจและก็เข้าห้องได้ ถึงกับปิดประตูลงกลอนอย่างแน่นหนา มันไม่ยอมโผล่หัวออกมาจากนอกห้องเลย จนกระทั่งตกสายตะวันโด่ง หมวดนุ้ยรักแผน กลับมาจากราชการที่นครปฐม เดินผ่านมามองเห็นประตูห้องพักหมู่วาทินปิดอยู่ จึงเดินเข้ามาเคาะ ไอ้ทินเว้ย ไอ้ทิน สายแล้วนะเว้ยยังไม่ออกจากมุ้งอีกแล้ววะ ใครอะ ในห้องถาม จำเสียงพ่อไม่ได้เหรอ เสียงร้องอ้อแล้วก็ได้ยินเสียงถอดกลอน พอประตูเปิดหมวดนุ้ยก็หัวเราะลั่น เฮ้ยเอ็งนอนทั้งวันอย่างนี้เลยเหรอวะไอ้ทิน หมู่ทินก้มลงมองตัวเองหน้าเสียสารรูปของมันดูไม่ได้เลยเปรอะเปื้อนโคลนมอมแมมเกือบทั้งตัวแม้แต่รองเท้าบูทที่หลวงแจกให้ก็ยังคงสวมใส่อยู่ หมวดนุ้ยก้าวเข้าไปในห้องหย่อนตัวลงนั่งตรงขอบเตียงหมู่พูดมาว่า มันเพลียก็เลยนอนทั้งวันอย่างนี้แหละ เฮ้ยมึงไปทำอะไรมาวะทำไมมันถึงเพลีย ก็ไล่จับคนร้ายมันไปกระชากสร้อยที่วัดดีดวด หมู่เองโกหกไปอย่างน้ำขุ่นๆถ้าจะบอกว่าถูกผีหลอกเกรงจะเสียเชิง เออเออได้ข่าวว่าเขามีงานนี่ งานศพขุนโพวิสัยอ๋อตายนานแล้วนี่ หมวดนุ้ยพยักหน้า ครับเขาเพิ่งจะมาทำบุญแล้วก็จะเผาท่านรองสารวัตรให้ผมไปรักษาการที่วัดคืนนี้ก็ยังมีงานเฮ้ยเข้าท่าเว้ย นายตำรวจภูธรพูดด้วยความสบายใจ งานปราบเสือเปียที่นครปฐมก็เรียบร้อยละเสือเปียถูกยิงตายคืนนี้เที่ยวกันให้ถึงขนาดดีกว่าเว้ยแต่ผมอยากจะขอตัวครับ ไอ้ทินมึงบ้าหรือเปล่า เฮ้ยมึงนี่เที่ยวกับข้านี่ไม่ต้องควักกระเป๋าหรอกนะค่าจ่ายตลอดรายการขอให้ไปด้วยกันเท่านั้นเอง ด้วยความที่ทนอ้อนวอนไม่ไหวหมู่ทินจึงรับปากว่าจะไปด้วยนั่นคือทำให้หมวดนุ้ยสบายใจยิ่งขึ้นเพราะจะได้เปิดสมองพักผ่อนสักที ทีนี้เมื่อนัดแนะการเที่ยวเตร่ตอนกลางคืนกับผู้หมวดของตนเป็นที่เรียบร้อย สิบตำรวจตรีวาทินเก่งวาทีก็ดอดเข้าไปในสวนแล้วก็เลี้ยวไปในทางลานมะเกลือโดยทบทวนความจำในเรื่องราวของเมื่อคืนนี้ เส้นทางนั้นยังจำได้ดี มันมีแยกที่ฉีกเรือกสวนออกไปทางวัดละครธรรมหรือสามแยกไฟฉายก็ได้ตรงหน้าลานมะเกลือมีศาลาพักร้อนของคนเดินทาง ศาลานั้นปลูกคร่อมร่องสวนอีกทีหนึ่งในท้องร่องนั้นก็มีน้ำปริ่มเต็ม ฝนตกลงโชกโชนเมื่อคืนนี้ทำให้พื้นดินเฉอะแฉะ บางแห่งมีน้ำขังเป็นแอ่งลึก หมู่วาทินมองเข้าไปในศาลาก็พบหน้าเฒ่าเหม็งนักเลงหมากรุกยิ้มแป้นอยู่มุมศาลาด้านนอกมีตุ่มน้ำใบขนาดใหญ่สีดำวางอยู่ หมู่วาทินมองตุ่มใบนั้นแล้วก็อดนึกถึงเจ้าหมาดำตัวเมื่อคืนนี้ไม่ได้ อภินิหารของมันทำให้เกือบจับไข้ ลุงเหม็ง มานั่งทำอะไรตรงนี้เนี่ย วาทินเอ่ยทัก เอ้ยมานั่งเล่นลมเย็นๆไว้ทินเอ็งจะไปไหนกันวะ หมู่ตำรวจก้าวเข้าไปในศาลาและทรุดตัวนั่งลงข้างๆท่านรองให้ฉันไปสืบๆดูไอ้พวกที่เล่นไฮโลไอ้ห่ากูไม่เห็นจะมีใครมันก็กูนี่แหละตัวการติดบอล มันไม่ใช่ลุงแน่ๆเพราะว่าลุงเหม็งเนี่ยใครๆก็รู้ว่าเป็นเซียนหมากรุก หมู่ภูธรรู้เหมือนกันว่าที่เท่าเหม็งออกตัวซะก่อนก็เพื่อจะเย้ากันเล่นแค่นั้นจึงควักซองเกล็ดทองออกมาตบมวนหนึ่งให้กับเท่าเหม็ง อ่ะลุงบุหรี่ ทั้งซองหรือว่ามวนเดียวล่ะ มวนเดียวสิ เมื่อเจ้าของเขาบริจาคเพียงแค่มวนเดียวแกก็คีบเอาไปมวนเดียวจุดสูบพ่นควันละเอียดระเหยคลุ้ง พบลุงเหม็งก็ดีแล้วฉันอยากจะถามอะไรลุงสักอย่างหนึ่ง เออถามมาสิเว้ยหรือมึงจะจับใครยัดตารางก็บอก มันไม่ใช่เรื่องนั้นหรอกลุง ข้าต้องไหวตัวไว้ก่อนเว้ยเพราะมึงมันเป็นตำรวจเขาว่าตำรวจนะพ่อของมันทำผิดมันก็ต้องจับ ใช่นะสิลุง กฎหมายไม่ได้ยกเว้นว่ะพ่อตำรวจทำผิดจะไม่จับนี่ เรื่องนี้มันอยู่ที่มึงนี่ว่ะไอ้ทินว่าแต่มึงจะถามอะไรกูวะ เออลุง คืนก่อนนั้นตอนดึกๆเนี่ยลุงเหม็งไปไหนกับเสียบงับ ท่อเหม็งแกล้งทำเป็นปรือตาคิดความจริงแกรู้แล้วว่าแกไปไหนมันยังสดสดร้อนร้อนๆจะลืมได้ยังไง เอ๊ ข้าก็นึกไม่ออกเว้ย นักเลงหมากรุกลองเชิง ฉันเห็นเดินโซซัสโซเซไปทางเมรุเผาศพตรงนั้นน่ะมันใกล้กันกับศาลาไว้ศพเจ้าจำปีฮะลุงไปไหนกันมา โดนยันเข้าแบบนั้นเท่าเหม่งเองก็หัวเราะอวดเหงือกสีชมพูอมดำอย่างผ่าเผย นี่เอ็งเห็นเหรอวะ ทำไมจะไม่เห็นล่ะลุงฉันเห็นแล้วก็รู้หมดแหละและลุงก็รู้เอาไว้ด้วยนะว่าฉันน่ะอยู่บนกุฏิท่านพระครู ข้าไม่อยากจะพูดความจริงกับเอ็งว่ะวาทินให้พับผ่าเถอะวะกลัวถูกข้าปิดปาก เรื่องอะไรฉันจะไปฆ่าลุงล่ะ เรื่องโลงเดียวแต่ว่ามันมีสองศพนะสิวะ พูดเท่านั้นแล้วตาเหม่งก็ผุดลุกเดินหนีหมู่วาทินเดินลิ้วหายเงียบเข้าไปในลานมะเกลือ หมู่วาทินเรียกยังไงแกก็ไม่ยอมหยุดทิ้งไว้ให้เป็นปริศนาเล่นอย่างนั้น ดึกสงัดหมวดนุ้ยรักแผนก้าวโยกเยกมาตามทางเดินหมู่ตำรวจคนสนิทก็ก้าวตามมาทั้งสองไปฟาดเหล้ากันที่ร้านเสี่ยแหมะ เสียเงินเชื่อประจำตำบล คืนนี้สองตำรวจเมาหงำมากไปหน่อยหมวดนุ้ยเลี้ยงฉลองที่เสร็จงานจากนครปฐมด้วยเสือเปียถูกยิงตายซะแล้ว พอออกจากร้านเหล้าก็เลยไปฉลองศรัทธาลิเกหน้าศพขุนโพวิสัยที่วัดดีดวดจนกระทั่งลิเกเลิกโขนลาโรงจึงพากันกลับที่กิ่งสถานีตำรวจภูธรบางกอกน้อย ก่อนจะผ่านเส้นทางนั้นวกเข้าหลังโรงพัก เสียงหมาก็หอนโวกเวกขึ้นอย่างโหยหวนมองไปเบื้องหน้าก็มืดสนิท ทำให้เส้นผมตั้งเดหมวดนุ้ยชักจะปอดปอดหมู่วาทินเดินหลังเร่งเดินตีแซงขึ้นมากระนาบข้าง มึงเดินอะไรของมึงวะไอ้ทิน ใจไม่ดีอ่ะ วาทินตอบหมวดไปคนละเรื่องเสียงสั่นๆจิตใจไม่วายนึกไปถึงผีเจ้าจำปีที่หลอกหลอนตนชนิดสั่งญาติ มัน มันเหมือนกับมีใครเดินตามมา มึงมึงจะบ้าหรือเปล่าวะก็มีคนเดินตามมาจริงๆนะสิ หมวดพูดแล้วก็หยุดยืนทำจิตใจให้สงบ เบื้องหลังบนเส้นทางที่แวดล้อมด้วยแมกไม้แล้วก็เป็นทางเดินแคบๆในสวนเปลี่ยว มีใครคนหนึ่งค่อนข้างสูง นุ่งขาวห่มขาว ดูๆก็เหมือนชีปะขาว แต่ความจริงไม่ใช่ เมื่อคนคนนั้นเข้ามาจึงรู้ว่าเป็นแม่ชีที่กลับจากงานศพที่วัดดีดวด แม่ชีคนนี้อายุราวๆยี่สิบเศษ แต่ร่างกายค่อนข้างสูง เดินเร็ว และไม่มองหน้าใครซะด้วย เมื่อสองคนหลบลงริมทาง แม่ชีก็เดินลิ้วผ่านไป ทั้งสองคนจึงเดินตามมาเบื้องหลัง เฮ้ย เอ็งได้กลิ่นอะไรไหมวะทิน จมูกผมมีรูนะพี่ เอ็งได้กลิ่นอะไรล่ะ ตอนแม่ชีเดินผ่านน่ะ ผมคิดว่ามันเป็นกลิ่นดอกซ่อนกลิ่นนะ ดอกไม้ที่เขาบูชาหน้าหีบศพน่ะ คราวนี้หมวดนุ้ยจับข้อมือวาทินกระชากให้หยุดเดิน แม่ชีเลี้ยวหายเข้าไปทางสวนหมู่บ้านคน แต่เสียงหมาหอนยังคงกังวานมาตามสายลม เอ็งเชื่อไหมวาทิน ว่าแม่ชีคนนี้เป็นผี ขนอ่อนๆแถวก้านคอตำรวจตั้งชันขึ้น กรามแข็งพูดเสียงกระเส่าออกมาว่า ไม่ไม่หรอก คงไม่ใช่ผีหรอก แต่กูว่ากลับออกไปก่อนดีกว่านะ รอจนกว่าพวกเราหลายๆคนจะกลับมาจากวัดดีดวด ผู้หมวดนุ้ยชักชวน หมู่ก็พูดว่าดีดีดีเหมือนกันครับ ก็เลยเป็นอันว่าทั้งสองคนนั้นพากันเดินย้อนกลับมาทางเดิม เลี้ยวมุมทางตรงนั้น ก็เห็นแสงไฟตรงปากถนนใหญ่ ถนนที่มีรถยนต์วิ่งผ่าน สมัยนั้น ปีชาติจะมีรถวิ่งผ่านมาสักคัน พอมองเห็นแสงไฟทั้งสองก็ใจชื้น ฉับพลันเกือบไม่เชื่อสายตา ใต้เสาไฟนั่นเอง แม่ชีอีกคนนึงกำลังเดินตรงมา สูงต่ำเท่าคนเมื่อสักครู่ อายุตกอยู่ในราวยี่สิบเศษ เดินเร็ว และไม่ยอมมองหน้าคนอีกเหมือนกัน ก่อนจะสวนทางกันกับสองตำรวจ ก็รีบหลบทางให้เช่นคนก่อน พอเดินผ่านไปเท่านั้นแหละ กลิ่นผีตายโหงโชยเข้ามา พร้อมกับกลิ่นของดอกซ่อนกลิ่นอัดทึบ แล้วก็ให้รากเลือดลงแดงไปเดี๋ยวนั้น พอทั้งสองคนจะก้าวไปให้ถึงหัวถนน ก็ปรากฏว่ามีแม่ชีเดินมาอีก พอผ่านหน้าไปแล้วอีกคนนึงก็ก้าวเข้ามาแทน เดินเรียงเดี่ยวกันไปแบบนั้น ทั้งคู่ยืนตัวแข็ง มือเท้าเย็นชืด ขนหัวลุกชัน แม่ชีเดินไปอย่างนั้น คนแล้วคนเล่า และแต่ละคนสูงต่ำพอๆกัน ไม่พูดไม่จา ไม่ยอมเงยหน้า สองตำรวจเกือบจะวิ่งให้สวนทั้งขนาดราบล้มพนาศูนย์ ก็พอดีว่าหมดสิ้นทางของแม่ชี คนสุดท้ายเดินตามมานั้น เท้าทั้งสองข้างลอยพ้นพื้น ปราศจากน้ำหนัก จีวรห่มเป็นแพรบางๆสีขาวปลิวว่อน พอผ่านหน้าไปแล้ว ก็ได้กลิ่นดอกซ่อนกลิ่น และกลิ่นศพลอยฉุยเข้าจมูกตามเคย วิ่ง หมู่วาทินเอ่ยอย่างเฉียบขาด หมวดนุ้ยก็พูดว่า อย่าไอ้ทิน เอ็งวิ่งเอ็งตายนะ ถ้าหกล้มก็ไม่ต้องลุก ล้มตรงไหนตายตรงนั้น แล้วแล้วทำยังไงล่ะ สวดมนต์สิวะ สวสวดยังไงกันละหมวดนู่นมันมาอีกคนนึงแล้วหมวด จากแสงเดือนสลัวเศร้าซึมสาดผ่านแมกไม้ในสวนลงมา ทำให้เห็นบุคคลอีกคนหนึ่งแต่งกายเรียบร้อย เขานุ่งกางเกงสีน้ำเงินเข้มและสวมเสื้อเชิ้ตขาวก้าวผ่านเสาไฟดวงนั้นเข้ามาเงียบๆไม่มีเสียงกระโตกกระตากและก็ไม่มีเสียงหมาหอน คนคนแน่ๆหมวด ถ้าเป็นคนเราก็ได้เพื่อนสิวะ เพื่อนอยู่ที่เอวหมวดลืมซะแล้วเหรอ เออจริงเว้ย ตรงเอวใต้คอเสื้อกุยเฮงที่หมวดนุ้ยสวมมันมีปืนพกพาราเบรัมคู่ชีวิต มือแข็งแรงของผู้หมวดแตะลงไปตรงด้ามปืนเขาไม่คิดว่าจะต้องใช้ปืนที่จับก็ต้องเล่นเพื่อความมั่นใจและอบอุ่น บุรุษวิการผู้นั้นเดินตรงมาบนถนนสายเดียวกันกับที่แม่ชีเดินผ่านไปแล้ว แต่มันเหมือนกับหมวดนุ้ยรักแผนยังมีความซวยไม่สิ้นสุดนี่แหละโทษฐานที่เขาเรียกเมียของเขาว่าแม่แม่จ๋าทุกคำปาก อาคันตุกะใต้แสงเดือนผู้นั้นเมื่อใกล้เข้ามา หาใช่คนอื่นไม่ มันคือผีนรกเจ้าจำปีนั่นเอง หมวด ผู้หมวดนุ้ย หมวด หมวด เสียงเรียกของเจ้าจำปี คืนนี้ผมคงจะได้พูดอะไรกับหมวดให้หมดเปลือก หมู่วาทินสั่นพราวไปทั้งตัวหัวเข่ากระทบกันเองดังผับผับ ผีพุ่งใต้โผวาบมาจากยอดมะพร้าวทำให้ฟ้ามืดทางด้านนั้นสว่างเป็นทางยาว ผู้หมวดไม่ทันได้คิดหน้าคิดหลังเมื่อถูกผีสกัดทางไว้เช่นนี้ก็สุดจะทนได้กระชากปืนพกออกมาขึ้นลำกราว เวลานั้นหมู่วาทินใส่ตีนหมาโกยแนบไปก่อน อย่าผู้หมวดอย่ายิงผมไม่มีใครตายเป็นครั้งที่สองหรอก <laughs> ความกลัวทำให้หมวดตกตะลึงพรึงเพริดต่อเสียงพูด ผีพูดชัดถ้อยชัดคำแต่วาทินก็ยังวิ่งหนีเอาตัวรอดและวิ่งตรงไปยังเรือนพักผู้หมวดซะด้วย เหตุการณ์จึง ช้าเกินไป ปืนในมือผู้หมวดคำรามตูมออกไปซะก่อนผีล้มคว่ำลงไปทั้งยืนคราวนี้ไม่ช้าเกินไปนักที่ชาวบ้านจะแห่กันออกมาพร้อมด้วยปืนผาหน้าไม้ตะพดคมแฝกและดิ้ว ตรงสถานที่มืดตื้อเมื่อก่อนหน้านี้เพียงไม่กี่นาทีบัดนี้สว่างจ้าราวกับตอนกลางวัน ชาวบ้านต่างล้อมรุมกันเข้ามาตรงที่คนถูกปืนและก็มีเสียงบอกกันต่อๆไป ว่าเจ้าจำปาพี่ชายของเจ้าจำปีถูกหมวดนุ้ยยิงไหล่ซ้ายทะลุอาการปางตาย เท่าเหม่งและช่างทำรองเท้างับวิ่งปลอเข้ามายังที่เกิดเหตุหลังเพื่อนเสียงับนั่งลงประคองลูกชายคนโตเข้าไว้ในวงแขน เท่าเหม่งทำหน้าที่บุรุษพยาบาลคือเอาผ้าขม้าผืนข้าหลวงเดิมไปไหนก็ต้องผูกเอวไปด้วยเอาออกมาพันแผลห้ามเลือดไว้ชั้นหนึ่งก่อน ตำรวจบนโรงพักวิ่งกันมาเต็มไปหมดแม้แต่รองสารวัตรร้อยตำรวจเอกดาบกล้าชิงชัยรองสารวัตรเอ่ยกับหมวดนุ้ยเป็นคำแรก แกยิงเขาทำไมวะนุ้ยผมนึกว่าผีครับ เสียงับแซงขึ้นมา อีนึกว่าเป็นผีเจ้าจำปีใช่ไหมล่ะ จี้ปังเขาให้เช่นนั้นหมวดนุ้ยถึงกับสะดุ้งเฮือกก็เลยแกล้งถามว่าจำจำปีไหนวะงับ อ่าก็จำปีลูกอ้วที่ลือยิงตายและเอาศพไปไว้ในโลงเดียวกันกับศพลูกของลือที่ตั้งอยู่บงศาลาวักบางเสาธงยังไงล่ะ หมวดนุ้ยกระชากเสียงห้วน ใครบอกเองว่างับ เราเราไปดูศพกันมาแล้วครับผู้หมวด เท่าเหม่งเอ่ยขรึมๆเราเห็นศพเจ้าจำปีมันนอนอยู่ในโลงที่ผู้หมวดต่อขึ้นเองมันเป็นโลงที่ออกแบบเป็นพิเศษซะด้วย เสียงคนเจ็บครางอ่อยแล้วก็พูดว่า ผมผมจำปาครับสารวัตรผมไปช่วยอาค้าขายอยู่ที่พระโขนงพอรู้ข่าวว่าน้องชายเจ้าจำปีถูกยิงตายก็มาพบเตี่ยเตี่ยเองก็เลยให้ผมมาพบผู้หมวดนุ้ยแต่โอกาสมันไม่อำนวยเลยครับอย่างครั้งนี้ประจันหน้ากันกับหมวดนุ้ยแกไม่ฟังเสียงแกยิงทันทีเลย โธ่อ้วก็นึกว่าลือเป็นเจ้าจำปี หัวหน้าสถานีเอ่ยเสียงเย็นน่าสงสารรองสารวัตรก้าวเข้ามาจับแขนหมวดนุ้ยเอาไว้ ทำไมเราต้องไปฆ่าเจ้าจำปีบอกสินุ้ย ด้วยน้ำใจลูกผู้ชายหมวดนุ้ยก็สารภาพออกมาอย่างสิ้นเชิง เขาเป็นชู้กับเมียผมครับ พอส่งคนเจ็บไปโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วหมวดนุ้ยรักแผนก็ถูกกักตัวไว้บนโรงพักเพื่อทำการสอบสวนและทำการทุศกรรมต่อไป เมื่อเห็นหน้าสิบตำรวจตรีวาทินเก่งวาทีอีกครั้งหมวดนุ้ยก็บอกว่า ทินข้าฝากเมียของข้าแล้วก็ลูกอีกสองคนด้วยนะยังไงก็นึกว่าเห็นแก่ข้าเถอะอย่าได้ล่วงเกินเมียข้าเป็นอันขาดข้าติดคุกยังมีวันออกนะเว้ย ผู้ที่เคยอยู่ใต้บังคับบัญชาก่อนแกล้งทำสีหน้าเศร้า ไม่แน่นะครับผู้หมวดบางทีอาจจะถึงยิงเป้าก็ได้ไอ้ห่ามึงจะซ้ำเติมอะไรกูวะ มันจริงๆนี่นาผมไม่ได้พูดเล่น ผู้หมวดก็รู้กฎหมายดีอยู่แล้วถ้าไม่ทำเป็นหลงลืมอ่ะ สิบตำรวจตรีวาทินเก่งวาทีก้าวอย่างสง่าผ่าเผยขึ้นไปบนบ้านหมวดนุ้ยรักแผนราวกับว่าเป็นบ้านตัวเอง ส้มป่อยพอแลเห็นหน้าวาทินก็เท่ากับแลเห็นความหนุ่มแน่นและแข็งแกร่งบึกบึนเร่งโผเข้ากอดหล่อนทั้งรักทั้งใคร่วาทินป้อนอาหารสวาทให้หล่อนแต่ละครั้งก็สุดฤทธิ์สุดเดชเต็มคำหล่อนจึงรักและก็หลงอีกทั้งกลเม็ดเด็ดพรายหาใช่แต่ลีลาพิศวาสอย่างเดียว แผนสกัดทำลายขวากหนามขวางกั้นวาทินทำได้ไม่เลว ครั้งนี้หมดสิ้นหมวดแก่ลงไปแล้วก็เท่ากับหล่อนยกหินก้อนใหญ่มหึมาออกไปให้พ้นจากหน้าอก พี่ไปเป่าหูยังไงนะจำปามันจึงคอยมาดักเล่นงานพี่นุ้ย ก็ไม่มีอะไรนะนอกจากว่าพอจำปีตายพี่ก็ไปพบจำปาคุยให้มันฟังว่าหมวดนุ้ยนั่นแหละตัวการเรื่องมันก็แค่นี้เอง มันคงมาดักฆ่าพี่นุ้ยนะสิ ชู้รักจูบหล่อนอย่างแผ่วๆที่ซอกคอ ทว่าก่อนที่วาทินจะตอบคำถามอ้อลูกชายอายุสิบขวบก็เดินขึ้นบันไดเรือนมาอีกคนเด็กชายแลเห็นเหตุการณ์บาดตาบาดใจได้ถนัด แน่ละ ถ้าเป็นพ่อของเด็กมาเห็นภาพนี้เข้าสิบตำรวจตรีวาทินเก่งวาทีเห็นจะต้องถูกเตะด้วยตีนกระเด็นลงจากเรือน แต่นี่กลายเป็นพ่อหนูซึ่งยังเล็กนัก ขณะนี้ความสุขยังคงเป็นของหมู่วาทินเก่งวาที แต่อีกสักหกปีข้างหน้าเถอะมันคงไม่ช้าเกินไปนักไม่ใช่เหรอท่านที่รักขอให้เชื่อเถอะวาระนี้ตราบกระทั่งถึงหกปีอันเนิ่นนาน เขาจะต้องวัดรอยตีนพ่อเลี้ยงวัดมันไปจนกระทั่งรอยตีนใหญ่เท่ากัน นั่นแหละคงเป็นที่สิ้นสุดของการรอคอย